เราคิดว่า คำตอบอยู่ตรงนั้น โลภะโทสะโมหะเนี่ยมันจะหยุดได้ยังไง มันจะหยุดได้ยังไง ปฏิบัติได้ไหม หลายเรื่องเนี่ยก็เตือนใจเรา ดึงเราไว้ ถ้าจะโลภบางคำพวกนี้ก็จะดึงเราไว้ และสิ่งเหล่านี้ต้องมี บางคนก็แปลไม่ได้นี่โลภะแปลยังไม่ออกเลยโทสะก็แปลไม่ได้ ใช่ไหมก็แค่ดึงเข้าผลักออกเนี่ย นะเวลาเราโทสะเราโกรธขึ้นมาเนี่ย เราขว้างโน่นขว้างนี่ชัดเจนอยู่แล้ว คุณขว้างคุณชกเขาคุณฟาดเขาคุณฆ่าเขาคุณ ทำอย่างเงี้ยการด่าคือการขว้างด้วยถ้อยคำอ่ะ พอข้างในความขุ่นมัวมันอยู่ในตัวเรานี่ นะเราว้าวุ่นเราสับสนนี่ แล้วบางทีเราก็เผลอ นะเรารู้อยู่แล้วเนี่ยบางทีเราก็เผลอ โกรธเนี่ยอายุขนาดนี้อันนี้เราก็ได้เปรียบนะอายุขนาดนี้แหม เรื่องแค่นี้ เราก็จะมันเรื่องวัยเนี่ยมันก็จะช่วยเรานิดหน่อย เรื่องวัยจะช่วยนิดหน่อย ถ้าหากว่าเรามีหลัก ความกลัวเนี่ยอุปสรรคใหญ่มากเลยความกลัวเนี่ยพระเรียกอสุรกาย แต่คุณไปเห็นอสุรกายเป็นยักษ์เป็นมารที่ไหนก็เป็นยักษ์ชนิดหนึ่งอะนะแต่ยักษ์มันมีตัวตนที่ไหนเล่า สัตว์ทุกตัวที่พระเทศเนี่ยไม่มีตัวจริงที่ไหนเปรตคือความโลภปากทะลุเข็มท้องมันใหญ่โกรธมันเป็นยักษ์ตัวมันโตหน้าแยกเขียวถือกระบองกับผมไม่ช่างปั้นนี่ ก็ผมปั้นยักษ์มาแล้ว ผมวาด เปรตมาแล้ว มันมีสัตว์ทุกตัวที่พระเทศมีตัวจริงที่ไหนเล่า มันอยู่ในตัวเราทั้งนั้นความโลภเปรตเนี่ยมันเมื่อคุณโลภคุณเป็นเปรต คุณโกรธคุณเป็นยักษ์อันนี้ชัดเจนมากผมเป็นคนทำงานศิลปะนั่นสิ่งนี้ผมพูดได้เต็มคำ ความหมายเนี่ยต้องรู้ด้วยนัยยะต้องรู้ต้องเข้าใจ เนี่ยอยู่บนโต๊ะนี่ก็มีนี่ หยิบมาดูซิ เนี่ยเทวดานะ อย่างนี้ก็มีพระนี่บิดเบี้ยวเหมือนเด็กวาดเนี่ย นะ เนี่ยเส้นอย่างเงี้ยเนี่ย จะไปทำอะไรเนี่ยวาดเอาวาดเอาเดินตามวัดไปเนี่ย จะไปวาดบนไม้ซุงผุผุ เสาผุผุที่เขากองทิ้ง ซึ่ง เสานั่นคือต้นไม้ นะไม้ผุผุที่คนมองข้ามเนี่ยเราจะวาดนี่ลงไปโอ้สวยมากเลยคุณแต่ผมวาดไปบนเสาผุผุเนี่ยเพราะอย่างนี้สวยมากเลยเนี่ยไม่ต้องไปเขียนหน้าโค้งหน้าคดอะไรหรอกเนี่ย เป็นรูปพระเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเส้นสวยๆสำหรับผมเส้นสวยนะคุณ เนี่ยโอ้โหเนี่ยแม่หน้าสงบนั่งอย่างเงี้ยขีดเอาขีดเอาเลยเนี่ยใส่กรอบมีค่ามากเลยคุณแต่ผมจะเขียนแบบเนี้ยลงไปในซุง ผุผุ เขาเคยอยู่บนป่าบนเขาแล้ววันนี้คุณโค่นเขาลงทั้งหมด ภาคเหนือเขาหัวโล้นปลูกยางกันอย่างเดียว อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าปลูกยางโดยไม่ทำขั้นบันไดด้วย เวลามันสไลด์ขึ้นมาดินสไลด์เนี่ยปัญหาจะมาข้างหน้าในไม่นานนี้ ยังไม่รู้อะไร ทีนี้นะแล้วต้นไม้พวกนี้หายหมดแล้วโค่นทิ้งโค่นทิ้งโค่นทิ้งเนี่ยนะเขามีเทพาอารักษ์ เขาจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นน่ะ ผลไม้มาจากต้นไม้ทั้งนั้น ดอกไม้ก็เหมือนกัน ซุงต้นใหญ่ๆที่มันผุที่ทิ้งทิ้งขว้างๆเนี่ยมันเคยออกกิ่งออกดอกออกผลมาแล้ว ขณะที่มันออกดอกเนี่ยนะคุณมองไม่เห็นมันเองต่างหากล่ะแต่แมลงมันเห็น ดอกไม้ที่เคยสยายกลีบออกมาเหมือนกับถ้วยเนี่ยมันมีน้ำผึ้งน้ำหวานแมลงอยู่ไกลมันรับจากลมเนี่ยเอากลิ่นไปฝากมันมันบินเข้ามาเนี่ย นะมาเสพมาดื่มน้ำหวานไปขณะเดียวกันเนี่ยวันนั้นทารกของดอกไม้ก็ถือกำเนิด ดอกไม้ทุกดอกแหละมีลูก วันนั้นทารกของดอกไม้ถือกำเนิด ไม่ฟังเรื่องพวกนี้ไม่เข้าใจเลยหรือ ไม่เคยเห็นเวลา กินมะละกอนะลูกมะละกอนะโอ้โหผมสุกมันสีทองคุณ เนื้อข้างในดิบๆแข็งๆเนื้อนุ่มนวลมากเลยมะละกอเนี่ยวางอยู่ตรงนั้นน่ะ เนื้อสุกโอ้โหแล้วคุณเคี้ยวเนี่ยมันก็เต็มกระพุ้งแก้มเนี่ยคุณน้ำผึ้งน้ำตาลมาหวานฉ่ำมันซ่านไปในคอในอกคุณน่ะ นะมองเห็นแค่จะกินกินแค่นั้นเหรอ โอ้เราไม่ถึงที่มันเกิดกำเนิดกว่าจะโตแล้วโตแล้วมีคนปลูกด้วย ต้องขอบคุณคนปลูก เนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันเคยเป็นไม้ใหญ่ทะมึนเลยคุณ นี่ไม่ขอบคุณไม้พวกนี้บ้างเลยหรือเนี่ยเก้าอี้ต่างๆเนี่ย เติบโตเป็นต้นใหญ่ แผ่กิ่งเสียดฟ้า นะเวลานี้เนี่ยมันเกือบจะไม่เหลือแล้วว่าประเทศนี้ อย่างนี้นะปัญหามหึมาในป่าในเขาเนี่ยผมเห็นป่าเขา นะถูกโค่นถูกทำลายเวลานี้ผมกำลังปลูก ผักปลูกต้นไม้อัดต้นไม้เป็นพันๆไม้ป่าเป็นพันๆต้นในพื้นที่ที่เราไปลงขัน ทำกัน ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละ โดยใช้ศิลปะเข้าไปเป็น ตัวประสาน นะการวาดเนี่ยนะที่ยกให้ดูเนี่ย ของพวกนี้จะไปอยู่ใน ต้นไม้ที่ถูกโค่นถูกล้าง เนี่ยรูปพวกนี้ คุณเกิดมาคุณอยากทำอะไรคุณอยากรับใช้อะไรอะไรที่คุณทำได้และจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น ผมเนี่ยวาดรูปเป็น นะผมจะใช้รูปวาดเนี่ยให้คนหันมานะคำนึงถึง ป่าเขาต้นไม้ ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม้ใหญ่ไม้เล็กก็สำคัญ นะพืชผักเนี่ยเป็นยาเป็นสารพิษไปหมดแล้ว นะแล้วทุกวันนี้คุณตายผ่อนส่ง และภาระคุณเนี่ย นะคุณเอาภาระใหญ่ไปให้หมอตามโรงพยาบาล นะผมทำงานส่วนหนึ่งอยู่กับโรงพยาบาลด้วย ทำศิลปะในโรงพยาบาล นะเขาทำด้วยผมรู้เลยว่า หมอพยาบาลเกินจะแบกรับแล้วคุณเป็นอย่างที่คุณกินคุณกินตามใจปาก คุณไม่ดูเลยมันมีสารพิษอะไรบ้างคุณจะกินตามใจปากกินอร่อยตาม อารมณ์คุณ แล้วคุณก็จะเจ็บโน่นปวดนี่โรงพยาบาลคนล้นไปหมด ปัญหาใหญ่มาจากปัญหาการกิน นะผักต่างๆดินต่างๆเป็นพิษน้ำ ในห้วยในหนองเป็นพิษ นี่เรื่องจริงครับ แล้ววันนี้เนี่ยอย่างผมจะลาจากโลกนี้ไปอะไรที่ผมจะทำให้ได้บ้าง ชื่อเสียงเหรอ ใฝ่หาความเป็นศิลปินต่างๆเหรอ ผมว่าผมก็ใช้งานศิลปะลงมาเนี่ย รับใช้ปัญหาสิ่งแวดล้อมง่ายๆเนี่ย ทำอยู่ทุกวันเนี่ยทำอยู่ ความกลัว แล้วก็ไม่รู้พระสอนอสุรกายก็ยังไม่รู้หมายถึงตัวคุณนั่นแหละ สุระแปลกล้าอสุระแปลไม่กล้าอสุรกายกายที่ไม่กล้าคือคนขี้ขลาด อสุรกายนี่เห็นเป็นอย่างอื่นไปเลยไม่เห็นว่ามันอยู่ในตัวคุณนั่นแหละคุณโลภเมื่อไหร่คุณก็เป็นเปรตเมื่อนั้น โกรธเมื่อไหร่ก็เป็นยักษ์เมื่อนั้นความไม่รู้ ไม่ใช่ความโง่ความไม่รู้พูดความโง่ก็ได้ ฟังแล้วมันขัดหู เราก็โง่เราผู้พูดก็โง่แต่เราสิ่งเหล่านี้เราต้องมีหลักเข้าไว้เตือนใจเราเตือนตัวเอง ของพวกนี้ต้องมีไว้ เราจะได้เดินมีไว้ประคองตัวเองให้เดินทางไปกับเขาได้บ้างอย่างนั้นนะ ไม่ต้องหลุดพ้นอะไรหรอกเรื่องง่ายๆนี่แหละเอาง่ายๆเอาของง่ายๆใกล้ตัวโกรธจะโกรธเรื่องอะไรบ้าง ทำไมจึงโกรธ การหลุดพ้นไม่ใช่หลุดพ้นไปไหนไม่ใช่ไปที่ไหนนี่นะหลุดไปจากความโกรธความเกลียดเนี่ยความอึดอัดคับข้อง เรื่องง่ายๆนี่แหละ แค่นี้บางทีเราก็เผลอ ถ้าเราปฏิบัติไม่ดี ไม่ลงลึกเนี่ยเราแค่ประคองตัวเอง โอกาสเผลอก็มีหน้าที่เราก็เตือนกันทักกัน ที่เรามาคุยกันเนี่ยบางทีเรื่องพวกนี้มันจำเป็น เราต้องถามตัวเองเราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะใช้ชีวิตยังไง นะเราจะอยู่ยังไงบางคน ปากกัดตีนถีบลำบากมากเลยคน วิ่งกันพล่านวิ่งกันวุ่นเลยเนี่ยคนรอบตัวเราเนี่ย คนรอบตัวเราเนี่ยไปไม่ค่อยตรงทาง นะหลงทางเลยออกนอกทางเยอะไปหมด ผมวาดคนจำนวนมากคนไม่ต้องนับหรอก ผมพกเครื่องมือไป ถ้าไปช่วยงานนี่โอ้โหเป็นแถวเลยแถวยาวเหยียดเลย คิวยาวเลย บนเส้นทางของการของความประพฤติอย่างเงี้ยมันก็มีความสนุกมีความสุข คนที่ชอบมากกว่าคนที่ไม่ชอบ เขารับไปเนี่ยโหดีใจ นะมันเป็นสิ่งที่เราให้เหมือนอย่างที่บอกเด็ดดอกไม้ส่งให้ รู้สึกอย่างนั้น แต่เป็นเด็กยิ่งรู้สึกโอ้พอใจมากเลยเป็นเด็กเนี่ยเราก็วาดช้างวาดตัวเขาขี่ช้างมั่งอะไรมั่ง แล้วเวลาถ้าวาดให้เด็กฟังเนี่ยเราก็จะมีแอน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 เอ้ามันมาอย่างงี้อย่างนั้นเราพูดไปเงี้ยพูดไปวาดไปฟัง เด็กทุกคนมันจะชอบดูมอง ของนี้จะอยู่ในใจเขา บางทีเพลงเนี่ยง่ายๆแต่ยาก เพลงที่เท่มากคือเพลงช้างช้างช้างผมไม่รู้ใครแต่ง ช้างเคยเห็นน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบา 4-5 ประโยคแต่ร้องกันทั้งแผ่นดินนี้ทั้งประเทศนี้เพลงช้างเนี่ย ใครก็ร้องได้เด็กรู้หมดแหละช้างช้างช้างเนี่ย ไม่ได้บอกอะไรมากเลยมีงวง มีจมูกยาวๆเรียกงวงใต้งวงเรียกงา มีหูมีตาหางยาวง่ายๆแต่มันร้องเป็นความให้ความบันเทิงให้ความเพลิดเพลินให้ความสุข ก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไร แต่เรียบง่ายสวยงาม ไม่ใช่ลึกซึ้งอะไรเลย อธิบายมีงวงมีงาให้ช่างสังเกต มีหูมีตาหางยาว นี่ง่ายๆร้องทั้งประเทศเนี่ยคุณใครทำต้องขอบคุณเขางั้นนิทานก็เหมือนกันนิทานสั้นๆ ไม่กี่บรรทัดเนี่ยมันมีค่าได้
ช้าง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 
ไปเขียนอีกเขียนอีกเขียนอีกเนี่ยมันเน่ามันเสียอะไรแล้วเนี่ย ไม่ชอบเลยเนี่ยเทวดานั่งพนมมืออยู่เนี่ย เส้นสวยจะตายไปเนี่ยใส่กรอบเข้าไปซิ ถ้ามาอยู่ตามผนังแห้งๆในโรงพยาบาล ที่คนไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตาย มันไม่ดีเหรอเนี่ยที่อยู่บนผนังเนี่ยผนังแห้งๆขาวๆเนี่ย มีรูปเขียนกันบ้างสิเนี่ยพุทธเจ้ามีซุ้มมีอะไรต่ออะไร เนี่ยนี่ร่างๆผมชอบมากเลยเนี่ย หัวเล็กส่วนร่างใหญ่ เส้นลากสบายๆผิดๆเนี่ยชอบอะไรอย่างเงี้ยผิดๆเนี่ย ไม่ต้องเหมือนเป๊ะไม่ต้องถูกสัดส่วนอะไรหรอก เนี่ยชอบเลยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเส้นผิดๆเนี่ย แผลบแผลบแผลบมาเนี่ย เอาทองปิดใส่กรอบซะหน่อยก็สวยเลยเนี่ยกรอบติดฝาบ้านเขาไว้เนี่ยไม่ดีได้ไง แล้วท่านพูดอะไรให้กับเราบ้างเนี่ย โลภโกรธหลงกินกามเกียรติแล้วพูดมาเนี่ยท่านพูดมาเนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยเป็นสัญลักษณ์เตือนใจเป็นสิ่งเตือนใจให้เรานึกถึงคำของท่านเนี่ยมันเนี่ยอันเนี้ยอยู่ตามโรงเรียนก็ได้เนี่ยดีเลยเนี่ยครูจะช่วยขยายหน่อยนะว่าพระเนี่ยพูดเรื่องอะไรบ้างเนี่ยรากง่ายๆเลยเนี่ย แล้วเนี่ย เส้นเนี้ย พรืดขึ้นไปวิ่งกลับมาขึ้นไปอย่างนี้เฉยเลย เนี่ยเส้นเนี่ยลากต่อแป๊บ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  เนี่ย สวย แกวาดเองแล้วแกก็บอกของแกสวย เหมือนจะชมตัวเอง คนชมมาตั้งเยอะแล้วให้มันด่ามั่งสิ อันนี้ยังเหมือนคาถาเลยประโยคนี้นะ สำหรับเราเนี่ยเหมือนคาถาเลยคนชมมาเยอะแล้วให้มันด่ามั่ง คนหมั่นไส้ก็มี นะ คนหงุดหงิดเกลียดโกรธมี วิตกอยู่บ้าง กลัวจะไม่เสร็จ ซึ่งเป็นสิ่งดีมีค่ามากเลย มีขุมทรัพย์หลายอย่างที่จะส่งผ่าน ให้คนรุ่นหลัง เป็นทรัพย์ของแผ่นดินใช้คำนี้เลย หาค่ามิได้ ลุ้น วันนี้ก็จดหมาย ขอความช่วยเหลือจาก คนที่เพื่อนเก่า ที่เขามี ปัญญาความสามารถในการจัดการมากกว่าเรา จะทำได้แค่ไหนก็ไม่รู้ได้ไหนแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ไม่อิจฉาคนที่ไปต่างๆไม่ได้อิจฉา แล้วก็มี วิถีของเรา ผมเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่พวกคุณล่ะพวกคุณล่ะ ทางเดินของคุณล่ะ จะไปสู่จุดไหน ทั้งถามทุกคนแหละ คุณล่ะ จะไปทางไหนเราจะไปทางไหนกัน จะจบลงยังไง วันนี้คุณยังเปล่งปลั่งอยู่มีเนื้อมีนวลอยู่ เดี๋ยวคุณก็จะเหี่ยวโทรม คุณจะทำอะไรเนี่ยอีก20 ปีอีก40 ปีฮะ คุณจะทำอะไร
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆชื่อว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงชื่อว่างามีหูมีตาหางยาว